อันนี้จะเป็นบรรยากาศริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม ข้างหน้าเราจะเป็นอะไร เป็นหอนาฬิกา ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นท่าเรือไปเกาะเต่าไปเกาะพะงันนะครับเพื่อน
ไปดูเต่านักแสดง
ๆไม่ใช่ครับเราจะไปอ่าท่า ท่าเรือไปเกาะเต่าไม่ใช่ไปดูเต่า อันนี้เป็นหอนาฬิกานะครับ
โอ้มันคนเต้น
อ๋อมีแอโรบิกนะครับผมเป็นสมาคมคนรักเต้นนะครับ เราออกกำลังกายกันอยู่นะครับเพื่อนๆอ๋อนะ ตอนเย็นๆนะครับคนจะเยอะนะครับบริเวณนี้นะครับ จะมาออกกำลังกายกันนะครับเยอะ มีที่จอดไหมเอ่ย รถ มอเตอร์ไซค์ อืม มาเร็ว ทำไมไว้ก่อน ทำไม
เห็น โอ้ย ดูเรือแล้วนาย ว้าย พี่เขาฟิ
ไป มีเรือเลยมีเรือด้วยน้ำนาย
ไปทำอะไรอ่ะ
มีเรือด้วยนะครับเอาน้องเออ อ่า แล้ว อันนี้คือท่าเรือ ท่าเรือสะพานนฤทธิ์นะครับน้ำไนล์
ใช่
นี่มีเรือข้างล่างดูมีเรือดูเรือด้วยเห็นไหม
กินละอีกเว้ย
โหเรือบรรยากาศดีมากน้ำไนล์ อากาศดีมากมากเลย
วิ่งเรือไฟ
เรือ อืม
เรือไฟเป็นเรา
ฟ้าแบบแดงมากเลยนะฟ้าติดจะตก พระอาทิตย์ตกแล้วครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศดีมากๆใช่น้อง
เว้ยน้ำมันลอยได้
อะไรอ่ะ
ฝา
ฟ้าอ๋อ
มันไม่ชอบฝาเลยนะ ผมว่าฝา
ดูน้องดูน้อง ดูน้องน้องน้องเดินมา
ไม่ชอบ น้องไหนชอบ น้องชอบ น่าอยากนกยิงนะ
เอาน้อง
ไม่น่าอยากนกบินตรงนี้วะ
อ่ะ
โอ้ย
ฮะ
อะไร
หาดิหาดิเดี๋ยวน้องไปกับพ่อ ต้องอาบน้ำก่อนแต่ว่า
อันนั้นก่อน
ไม่ต้องอาบน้ำสาดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลย
โอ้โหยเดี๋ยวกลับมาหลับสลบไม่ได้อาบน้ำไม่ได้หรอกสกปรก
โอ้
เอา ห้าห้าเราไปตรงนั้นใส่เสื้อโคนเนี่ย
นี่เป็นบรรยากาศแถวๆริมน้ำนะครับ
ไปถ่ายตรงนั้นเสร็จแล้วก็ อาบน้ำเลย
จะมีโซนขายอาหารอยู่นะครับผมเลี้ยวขวานี่ก็ได้นะ
เอาแม่แม่
ได้แล้วก่อนนี่แหละ อ๋อ
ข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดศาลเจ้านะครับเพื่อนๆ
ที่จอดเหรอพ่อ
ใช่ครับ นี่ข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดศาลเจ้านะครับเพื่อนๆ
ขออุ้มหน่อย
ไป
นี่ถืออะไรมานะมีน้ำมันเหรอ
ไม่ใช่บินเบา
เอาดินเบา
ไปได้อ้าวอย่าไปไม่ได้
รอก่อนแป๊บนึงรถ รถเยอะแยะเลย
ไปช้าๆเลยเลย
เดิน
เป็นตลาดศาลเจ้านะครับ น้ำนาย
เลย หือ
แลบลิ้นด้วย ไอ้ไหนแลบลิ้นใส่กล้องเลย โนโนแล้วนะพอแล้วนะของเล่นเนี่ย โนโนโนมาเลยเลย <laughs> เดี๋ยวรอ น่าเหยียบน้ำอีกแล้ว ทำไมต้องเหยียบน้ำเนี่ย ไม่เอาอะโวคาโดไหม
แม่ไม่น่าชอบ เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรครับ อ๋อไป ได้แค่ได้แค่ชยชมนะครับพอแล้วของเล่นสำหรับวันนี้นะครับ พอแล้วนะครับ
ห้า
สวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับคุณครูยังยังไม่ถึงบ้านเลยครับคุณครู
ห้ามันเป็น แม่ไข่นกกระทา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แม่อยากไป
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไว้เอาเรื่อง
บอกพี่เขาเอาไข่นกกระทาชุดหนึ่งครับ
ไข่นกกระทาครับ
ขอมันแบบนี้ ขอมันแบบนี้
เท่าไหร่คะ
อันนี้จะเป็นเมี่ยงผัก
แม่เราได้ไข่นกกระทา
มาได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วไปไปลูก
มาได้ไข่นกกระทาแล้ว
อย่าอย่าไปโดนเขาอย่าไปโดนเขาเดี๋ยวตก
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวน้ำนายจะพาไป
ไม่เอา เฮ้ยหน้ามันโลกอะไรอ่ะ
ไหนน้องจะเอาอะไรไปดูดิน้อง
เดี๋ยวนะได้เอาแค่นี้พอนะลูกนะ
เออ
เอาไป
ฮะ
ยี่สิบพอนะเดี๋ยวเยอะเกิน
เยอะ
เอาไหน เอาโอเค
คืออะไรครับนี่ โอ้
เยลลี่ปีโป้ที่น้องแจนเคยซื้อที่หนูซื้อแจน
อ๋อเยลลี่ปีโป้
นะคะเหมือนปีโป้
ขนมเยอะๆ สตรอเบอรี่
โปปีโป้ปีโป้ ปีโป้ตัวใหญ่ๆ
ชาชิโอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปเดินลูกเดิน
ไป
ถือให้หน่อย
ถือเองเลย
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 เฮ้ยน่าดูอะไรอ่ะ
คืออะไรเนี่ยตรงไหน
ฮ่า ฮ่าจัง เฮ้ย
ไปอยู่ไหนลูกไป
<laughs> ไปแล้ว
น่ารัก
เออน่ารักสวย
น่ารักตะมุตะมิมากเลย
คนละสิบบาทเอาไหมเนาะสิบบาท คนละสิบบาท หวานน้อยหวานน้อย เอาไหม
ฮะ
สตรอเบอรี่เอาเปล่าเนาะ
อ่าช่วยพี่กันหน่อย
มา
แม่ชอบ แม่
นี่จะเป็นบรรยากาศตลาดศาลเจ้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เอานี้แล้วกันนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะครับเยอะมากๆ
แม่ชอบกินอันนี้ไหม
เอาเอานี่แหละมั้ง
เลย สวยมากเลยอะแบบ
เอานี้ไหมแม่
น่าซื้อเก็บและน่าซื้อกินเลย <laughs> สวยเกินไป
เอานี้ก็ได้
สวยเกินไป ดูสมุนไพรครับเพื่อนๆ
หนึ่งสองสาม
เอาน้องไปเล่นของพี่เขาพี่เขาตก
ตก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 อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดิน
เลย
อาจจะถึงร้านซูชิ
<laughs>
ผ่านหลายด่านแล้วเกิน
เจอไปหลายด่านนะครับ คือตลาดศาลเจ้านะครับ ที่นี่เนี่ยต้องแบบว่า
น่าจะ
ซื้ออย่างละนิดซื้ออย่างละ หน่อยครับผม
no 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 no
ดูรถเอง
ก็ชิม
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะแม่
พอเราอะ
เพราะมีของกินอร่อยๆนะครับเพื่อนๆเราต้องซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อแบบชิมอันนู้นนิดนึงอันนี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือ แบบหลักนะครับ เป็นทอดมันพันไม้นะ คิวจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ
เยอะเยอะ
แต่ไม่ไปไหนแล้วนาย
แม่
ไม่หายแล้วอ่ะ
นี่ไงที่เจอแล้ว
อะไรอ่ะอ๋อนี่หมู แม่ไปไหนแม่ไปดูแล้วแม่ซูชิอยู่ไหนตรงนู้นตรงนู้น ใช่แล้ว ตามหาร้านซูชิอยู่นะเพื่อนๆ ใช่ไหม ทำไมกินซูชิใช่ไหม
เจ๊เขาเลยใช่ไหม
โอเค โอเคพอ พอแล้วไป เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับผม ตอนนี้อร่อยนะครับไปกินแล้วนะครับผม มาเร็ว อันนี้เป็นร้านซูชินะครับ ขาประจำของน้ำนายนะครับผม
เอามา เอาไหนลูก
หน้ากระเดียเออหน่อย
ได้นะ
อันน่านี่นี่
เต็มไปหมดแล้วอ่ะพอถือไปหมดแล้วเนี่ย
จบแล้ว
จะอุ้มอีกเหรออะไรเนี่ย
อะไรแกให้แม่ถึงให้มา
เต็มหมด
ไปเลยเราใส่เองก็ได้ไปไปไป
เอาอะไรน้ำนายเอาอะไรบ้าง ไหนถ่ายเพื่อนๆดูด้วยน้องน้องซื้ออะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
พอไหมพอไหม เอากี่คำ เอากี่คำลูก
เอาอันนี้เอาอันนี้
น้ำนายชอบซูชิไข่กุ้งนะครับ
เอาไหนอันนั้นไม่เอาไข่กุ้งนี่ไม่เอา
คืออะไรอ่ะ
เยอะแยะเลยเยอะแยะไปเลยครับดู
ไม่นะไม่เอาอ่ะน้องไม่น่ากินหรอกอันเนี้ย
ถ่ายเพื่อนๆดูก่อน
เอานี่แหละที่น้องกินอยู่น้องจะเอาอันนี้เหรอ
ไปหมดเลย ไหนน้องเอาไหน
เอาสักชิ้นหนึ่งเหรอเอาลองสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะ แต่แม่ไม่อยากให้น้องกินเลยไม่ว่ากินอะไรที่น้องกินดีกว่า อันนี้น้องกินแน่นอน
กินอันนี้เหรอ
ใช่อันนี้น้องกินแน่นอนอันนี้เดี๋ยวไปกินแม่บุ๋ม
แล้วของน้องน้อยเหรอ
ของน้ำลายนั่นแหละ
ไปหมดเลย นี่ให้เพื่อนๆดูดิ
ให้หมดเลย
น่ากินอย่างนั้นเลยนะครับน้ำนาย โอ้โหนะ ว้าว กินอย่างนั้นเลย
ไม่อย่าโดนนะลูกอย่าโดน
ขายดีมากนะครับเพื่อนๆ แม่ลูก
แม่ถ่ายรูป
ไหนตรงไหนตรงไหน
มาตา
อ้าว เจอเพื่อนเจอเพื่อน ยังไม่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 ถึงบ้านเลยครับ อ้าว บ๊ายบายครับ
มาตา
มาเจอเพื่อนนะครับผม
เจอมาตา
อ่า
เจอมาตา เจอมาตาเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศในตัว ในตัวเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อนๆ
ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นตัวตลาดเลยนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็ดูไปดูมาก็จะคล้ายๆกับ เยาวราชนะครับ วันนี้น้ำนายก็จะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศ ในตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
มันมีแข็งแข็งนะ มันลูกอม
ขวามือเราเนี่ยเป็นตลาดศาลเจ้าเมื่อกี้ที่เราเดินกันไปซื้อของมานะครับ ที่นี่จะเป็นจะมีของกินเยอะมากไม่ว่าใครจะมาสุราษฎร์ใครมาเที่ยวสุราษฎร์นะครับต้องเข้ามาในตัวเมือง ช่วงเย็นๆนะครับอยากชิมอาหาร อร่อยๆของสุราษฎร์ธานีนะครับต้องมาแวะตลาดศาลเจ้า เมื่อกี้นะครับ เป็นศูนย์รวมของที่อร่อยแล้วก็ไม่แพงนะครับ สามารถซื้อ ด้านนู้นด้านนี้ครับลองชิมอย่างนิดอย่างหน่อยครับ
ขนม มันคือขนมน้ำมันอุ้ย อุ้ย
ทำอะไรกัน
ก็ขอลูก
ถ่ายรูปแล้วเป็นยานี่นะ แสงสียามค่ำคืนของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ไม่ พูดถึงเอาฉันมีกระโปรง ของผู้ชายสอง
มีร้านอะไรเพิ่งเปิดหน้าตลาดนี้
พวกร้านกัญชาแหละ
น่านั่ง ฮะ
น่าจะเป็นพวกร้านกัญชา
เหรอเป็นโซฟาเป็นอะไรแบบน่านั่งนะเมื่อกี้ทำ
ไม่ได้มอง ไม่ได้มอง
ดีนะแบบแนวแบบน่านั่งอ่ะเมื่อกี้
ไม่ได้มอง
เป็นสไตล์แบบเรโนไอ วินเทจวินเทจอ่ะ เพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเปิดนะ อืม วันนี้เราจะมาซื้อเป็ดนะ เป็ดพะโล้
เขาผู้หญิงติดแล้วนะครับเขาผู้ชายสอง
เป็ดพะโล้ต้องมาซื้อแถวริมน้ำตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
เป็นเรื่องไหมอ่ะ
นี่ไงร้านเป็ดอยู่ตรงนี้
หืม
ร้านเป็ด สีนี้เลย แล้วเป็ดหนึ่งตัว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามและใจให้นายด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย